ทำไมต้องทานโปรตีนโบต้าพีใช่ไหมคะถ้าเปรียบเทียบนะคะ มีขอเปรียบเทียบระหว่างโปรตีนพืชกับโปรตีนสัตว์ละกันนะคะ เดี๋ยวให้โปรตีนของโบต้าพีเป็นโปรตีนพืชนะคะ แล้วก็ เปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์ หรือว่าเปรียบเทียบกับ โปรตีนชนิดอื่นแล้วกันนะคะ อย่างของโบต้าพีเนี่ยคือมันมาในรูปแบบของแคปซูลนะคะ ที่เป็น ถั่ว 4 ชนิดนะคะ ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วเขียวที่มาในรูปแบบของโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้วนะคะ พร้อมที่จะย่อย พร้อมที่จะเข้าไปทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เนื้อสัตว์ที่เราปรุงอาหารเข้าไปเราต้องเคี้ยวก่อนนะคะ แล้วก็รอให้น้ำย่อยมันหลั่งก่อน เราถึงจะได้สารอาหาร ซึ่งสารอาหารเราได้ไม่ครบนะคะ ตามที่สมมุติเราซื้อเนื้อหมูมา1ขีดใช่ไหมนะคะ แล้วก็ถ้า เราเอามาปรุงอาหารรับรองว่าเราไม่ได้ ปริมาณนะคะ คุณค่าทาง สารอาหารครบ1ขีดอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง อันนี้เราก็ต้องมา ลุ้นอีกว่า ระบบย่อยของเราดีหรือเปล่า น้ำย่อยของเราหลั่งดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะต่างกันกับโบต้าพีของเราคือเราแคปซูลนะคะ ทานเข้าไปเราได้สารอาหารครบนะคะ เราได้เลยเราพร้อมย่อย แต่ว่าเนื้อสัตว์หรือว่าพวกไข่พวกอะไรที่เรานำมาปรุงก่อนนะคะ สารอาหารมันจะได้ไม่ครบ ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกแหละว่าเราจะได้สารอาหารเพียงพอต่อร่างกายนะคะไหมอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ระหว่างโปรตีนของโบต้าพีกับโปรตีนที่มาจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนื้อแดง ในเรื่องของ ความปลอดภัยนะคะ ของโบต้าพีของเราปลอดภัย 100% ที่มาเพราะว่ามาจากถั่ว แล้วก็เขาก็สกัดนะคะ พวกสารที่มันอันตรายออกไปหมดแล้วนะคะ ในส่วนของสัตว์เนื้อแดงนะคะ ในส่วนของ เนื้อสัตว์มันก็จะมีนะคะ ความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งนะคะ ซึ่งสัตว์เนื้อแดงเราก็ไม่รู้อีกว่าจะปลอดภัยไหมเขาใส่สารนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะ ซึ่งนั่นแหละนะคะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้คือความปลอดภัยแล้วก็สารอาหารที่ได้รับมันแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ สงสัยละกันนะคะว่าทำไมต้องโบต้าพีนะคะ